นั่นไงเขาหัวหมวก
โอ้ย เป็นการ บุกป่าแบบไม่โหดโดย ไม่ได้ตั้งใจจริงๆใครจะไปนึกว่ามันโหดอย่างนี้ รองเท้าก็ไม่เหมาะสม ลื่นก็ลื่น แถมข้าวของพลุงพลังไปหมด มี มีไอ้เจ้า สองตัวนี้ให้แบกอีกต่างหาก ลื่นเนาะ
ลื่นค่ะ อันเหยียบตามรอยที่เขาแซะแซะไว้อะ ถ้าสะพายไคจูไปข้างหน้าเนี่ยดีทำให้เดินไปข้างหน้าได้ค่ะ ตอนแรกมาสะพายไคจูไปข้างหลังเดินไม่ขึ้นเลยอะ
ใครจูโชว์ตัวหน่อย แล้วเราก็มาถึงแล้ว โอ้ย อุ้ย มหัศจรรย์น่ะ
อยู่ติ่งเดียวเองอะไปผักไหม
ไปอย่าไปผลักมันเนี่ยมันล้มอ่ะ ว้าว มหัศจรรย์ หลังจาก พักอยู่สักพักหนึ่ง ฝนจะตกแล้ว
เราต้องรีบเดินลงนะเดี๋ยวมันยิ่งแฉะขาขึ้นยังลำบากเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่อ่ะงั้นเราลงแล้วนะ ค่อยๆลงช้าๆ <laughs> ยอดเขาหัวหมวก
เอ้าได้พอดีได้ภาพพอดี <laughs> กำลังถ่ายวีโอพอดี เจอดอกนี้อีกแล้วค่ะ ดอกเข็มทรงเจดีย์
เออมันสวยดีเหมือนกันเนาะ
ก้นเลอะแสดงว่าน้องเยีย
หน้าก็เลอะ
ก้นเลอะ
สำเร็จภารกิจพิชิตเขาหัวหมวก
หัวหมวก
มันเป็นเขาที่ เดินโหดกว่าที่คิดเยอะมาก ไม่ได้เตรียมการสำหรับการเดินขนาดนี้เลย รองเท้าก็เป็นรองเท้าธรรมดา แถมปรากฏว่าข้างบนนั้นลื่นมาก ลื่นมาก ชันมาก โอ้ย สนุกสนุก ไหนเขาบอกว่าคนวิ่งเทรลกัน เราก็นึกว่าเป็นทางถนนสบายๆวิ่งกันตัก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  <laughs> แต่ก็สนุกที่สุดเลยจบภารกิจ
ดีใจที่ได้พาหมามาเที่ยวค่ะ
ใช่ จบภารกิจสำหรับวันนี้ไคจู bye bye หน่อยไคจู bye bye